มีเมนูหยังให้อ้ายกินนี่
มื้อนี้ว่าสิเฮ็ดอ่าต้มไก่กับเฮ็ดเอาะไก่
ฮะ
แกงแกงไก่กับเฮ็ดเอาะไก่
เอาะไก่
โดย
อันต้มไก่นี่มัก แต่ว่าเอาะไก่ยังบ่เคยได้กิน
ลองลองลองต้องลอง
ว่า มื้อนี้มายาม พ่อตู้บ้านศพขอน อ่านี่นี่เมียในบ้านสบายดีเอ้ย
สบายดี
อ๋อ
ก็เดี๋ยวว่าบ่เห็นเนอะเห็นแต่นำโทรทัศน์หั่นก็เดียว
เห็นแต่น้ำโทรทัศน์ว่ะ
มามาอีก
นะเออ
โอ้
โอ้ยย่านบ่เห็นเอาเจียวหมู่เลยละบ่
เออเอาโจบ่มาแล้ววะซั่นว่ะ มาแท้โอ้
เปิดโทรทัศน์มื้อเลยก็เห็นแต่นำโทรทัศน์
เห็นแต่น้ำโทรทัศน์
น้ำนี่ทิมได้บ่ดีหรือบ่ทิม แม่พาออกมาอยู่อัน
ทีนี้แหละก็แล้วจังจังเติมดาวมันลวกมีเติมเอ
แต่ก่อนอยู่ในบ้านอยู่อยู่อยู่ลองซานอยู่โพนม่วงเนาะ
เออ
มันจะมีอยู่บ้านเก่ากับบ้านใหม่เนาะแล้ว
เติมเอนี่เพิ่มดี
เออ
ทีนี้
อยู่
เขาเจ้ามาเฮ็ดเส้นทางอย่างแล้วพ่อกับแม่เอาพาออกมาอยู่บ้านใหม่
อืม
แล้วแม่เลี้ยงหมู
เออ
แล้วเวียกของน้องทุกมื้อเลยแม่น ตอนตอนตอนเช้าอ้ายนึ่งข้าวแล้วเราบ่ได้นึ่ง
อืม
ตอนแรกหลังจากที่เลิกเรียนแม่วางเวียกให้คือเกลือหมูกับนึ่งข้าว
เนาะ
อ๋อแนวนั้น
นะ แยกแยกเวียกกันคือมีมีไอ้น้องอยู่สามคนแต่ว่ามีมีอ้ายกับน้องนี่ที่แบบเฮ็ดเวียกเสียนะ
เออ อืม
เลิกแต่โรงเรียนอ้ายต้องแบบว่าหดสวนผักให้แม่
เออ
กับอันซักเครื่องให้น้อง
เออ
ส่วนน้องแล้วแม่นนึ่งข้าวล้างถ้วยกับเกลือหมูหลังจากเฮ็ดเวียกอันนั้นแล้วแล้วแม่บอกว่าสิไปลิ้นทางไหนก็ไปโลดแล้วประมาณต้องประมาณหกโมงแล้ว
อ๋อ
ต้องมาเฮือนให้เห็นหน้าเฮือนคำผู้ใดบ่เห็นแล้วเป็นเกี่ยมถือแส้ย่าง
ต้องกลับมาเฮือน อ๋อ เออว่าแต่ว่ามื้อนี้มีเมนูหยังให้อ้ายกินนี่
มื้อนี้ว่าสิเฮ็ดอ่าต้มไก่กับเฮ็ดเอาะไก่
ฮะ
แกงแกงไก่กับเฮ็ดเอาะไก่
เอาะไก่
โดย
อันต้มไก่นี่มัก แต่ว่าเอาะไก่ยังบ่เคยได้กิน
ลองลองลองต้องลองเอาะไก่
ว่า มันต้องเฮ็ดมันเฮ็ดจั่งใดแหน่ต้มไก่อันเอาะไก่นี่นะ
อาเฮ็ดเอาะไก่ใส่ข้าวเบื่อนี่แหละตำข้าวเบื่อใส่มะเขือใส่เลยแล้วก็เอาะแล้วก็ที่มีมะเขือนี่ใส่น้ำหน่อยนึงมะเขือนี่ติดรสอะไรแน่มาคือจะมากินซะ
ใส่ข้าวเบื่อ อ๋อ เออเออเอาเดี๋ยวจะหน่อยมา มาซิมเอาะไก่เคยกินแต่ต้มไก่นี่นะ สองเมนู เห็นในบ้านเมื่อกี้เพิ่นน่ะอันยังก็โปกไก่อยู่โป๊ะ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 อยู่เมื่อกี้นี่ อืม ย่านย่านมันไปแล้วอะแล้วก็ใส่ซะ อ่า หลักมาเพชรเพิ่นอีก
แล้ว
โอ้
อุ้ยมะแค้นเลยอ้อใส่มะแค้นเลยนี่กินบ่
ว่า
กินมะแค้นบ่
มาแค้นว่ะ
โดย
กินได้ว่ะ
เอากินได้กินได้ไอ้โจบ่
กินได้
ไอ้โจกินบ่ล่ะ
เอาอ้ายก็กินได้ถ้าน้องเฮ็ดให้
โอเค
<laughs> โอเค
มักแบบนี้แหละ
อืม อืมมันต้องซิมมาได้แปลกๆใหม่ๆในแม่เนาะ
นั่นแล้วกินอันเก่าบ่ได้
เออ แม่น มะเผ็ดดิบมันคือเผ็ดสด
อ่าถ้าอ้อนี่ใส่พริกแห้งก็ได้พริกดิบก็ได้แต่ว่าเรามักพริกดิบมันซอกยากก็เลยใส่พริกแห้งเอา
เผ็ดแห้งซะเนาะ
พริกแห้งก็แซ่บคือกันรสชาติก็สิเปลี่ยนไปอีกอย่าง
อ๋อ
อย่างหนึ่ง
อืม
ไอ้โจกินเผ็ดได้บ่
กินได้
ได้
มีมักแคนอยู่
อัน
ครับ
มื้อนี้สิมีคนแต่งกิน สู่กินเป็นเป็นเมนูใหม่
เมนูอะไรพี่
เพิ่นว่าเอาะไก่ว่าซั่น
อ๋อไก่
เอาะไก่
<laughs> เอาลองดู
เออ
อ๋อไก่ได้ครับพี่
อ้ายยังบ่เคยกินจักเทื่อเอาะไก่หั่นน่ะ
เออได้ได้ลองดู
เพิ่นว่าสิเฮ็ดเอาะไก่กับแกงไก่ว่าซั่น
เอาเลยพี่
นั่น
ลองดู เนี่ยบรรยากาศ ดี อยู่ในครัวดึกดำบรรพ์นะครับเนี่ย
ครับ ก็รู้จักกันมานานโอ้ยหกเจ็ดปีแล้ว
บอกครับพี่
ครับ ถ้าเกิดมาสบขอนก็จะมานี่มาแวะหาผู้ใหญ่บ้าน
ครับพี่อืม
นะครับ มานอนบ้านผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเขาก็จะดูแล
อ๋อครับอืม
นะครับอันนี้เมตู้เมตู้นี้โอ้จะแปดสิบแล้วนะ
ปลาปลา
อืม
นี่แม่ตัวเมื่อกี้เห็นเขากำลังเอาอาหารให้หมูก็คือเอาพวกมันพวกอะไรอย่างนี้นะ
ครับครับ
ก็วิธีดั้งเดิมดีนะครับ
ครับ
แต่ว่าทางมาโหดจัด <laughs> พี่เรื่องอาหารการกินปกติเขามีอาหารประจำท้องถิ่นไหมที่เขากินนะ
มีครับมีมีมีเอ่อ ส่วนใหญ่แล้วคนที่นี่เขา เขาจะไม่ชอบพวกปิ้งย่าง
อ๋อเหรอครับ
นะครับจะออก ลักษณะคล้ายๆกับออก แต่ไม่ใช่ออกเหมือนเราจะออกนะไม่ใช่นะ
อ๋ออ๋อครับ
อ่าอย่างนั้นนะครับ
อืม
จะทำกับข้าวอะไรที่มันมีน้ำแล้วแบบจิ้มจิ้ม
ไอ้ลูกรู้จักมาบันคือเบิ้ง
นะครับจะเป็นประเภทนั้นครับ
อืม ครับอ๋อนะ
ปะนะมินกันนะ ติดติดชิม
อ่ะโอเคหน้าที่ต่อไปก็คือหน้าที่อูคำเนอร์พอดีเรามาค่ำไง
อืม
ก็ให้อูคำเป็นแม่ครัวแล้วก็อาหารก็คือเป็นอาหารของอูคำนะครับวันนี้
อืม โซฝีมือไหน
โซอยู่ได้แน่สิบุกินแล้วนี่
ฮะแม่นวะ บ่ว่า
เออ
คันบ่พอตัวนี้เด้อนี่นี่ถ้าบ่พอนี่
เออ
อืม
แซ่บเลย
แซ่บผู้บ่าวกินแมวสิว่า
อืม
แม่นบ่ อืม อืม โอ้ยบ่เห็นกันโดน
อย่างที่แม่สอนนี่เป็นตะจื้อไว้เด้อรุ่นรุ่นน้องยามมาเบิ่งอย่าเถียงเด้อเพราะว่าได้มาใช้ยามสุกเสริญอันนี้แหละ คู่คุณแม่เด้อวันนี้เด้อ
อืม
อย่าให้เสียชื่อช่องนะ
โอ้รับรอง
มันก็ต้องเป็นจังซี่แหละเด็กน้อยชนบท
เออทำอะไรให้เสียชื่อนะ
อืม
อ้าวฟันสามบ้านเลยยังไปบูมาเด้อ
เอา
เขาว่าเล็บมือนางอันนี้เล็บตีนไก่
อืม
เวลาคั่วไก่ที่แซ่บหรือบ่แซ่บมันต้องมีหมาทั้งข้างพร้อม
มันเมี่ยนอยู่ไอโจ
หมาให้กำลังใจ
นี่เลยฮะ นี่เลยนี่
<laughs> อืม อืม เอาดีๆได้เอาแต่ไก่ได้มือน้องบ่เอาได้
ไปเสืออยู่เสืออยู่
อืมมันต้องแนวนั้น
น้องพอฮูเฮ็ดอยู่แม่สอนอยู่
อืม ต้มส้มไก่ กับเอาะไก่ สูตรล่องซานเพิ่นว่าแต่มาเฮ็ดอยู่ บ้านสบขอน <laughs> นาน เอา เหงาบัดนี้เอา โอ้ยมันจะได้กินย้อนอยู่บ่น้อ
กินแท้ เชื่อมันได้เลย
อืม
กี่โมไว้ก่อนลูกศิษย์ไอแน่
นาน
ได้บ่ได้บ่เกี่ยวโมไว้ก่อน
เห็นมือว่าเมื่อกี้เพิ่นจกนั่นให้กบปอบจกตับ <laughs> ลากใส่ออกอีก
เอาเด้อ
อ่าน เห็นบ่ นั่นแหละ นี่ นอกจากหมาให้กำลังใจแล้วยังมีแมวให้กำลังใจด้วยนะ <laughs> ก็บ่ได้มายามในบ้านเพิ่น สามสี่ ปี เพิ่นว่าเห็นแต่ในโทรทัศน์ว่าซั่นเอิ้นให้มากินข้าวนำก็บ่ปากบ่ติ่งมันว่า ย้อนโควิดนี่แหละก็เลยบ่ได้มายามมื้อนี้เลยก็พา น้องชายกับน้องสาวมามื้อนี้
ฮอดสามปีแล้วเนาะ
เออสามปีแหละ ก็เลยถือโอกาสให้น้องสาวอูคำแต่งกิน แล้วก็ มีแน่อันแน่
เขาเรียกของน้องอัน
ออนทัวร์อีก <laughs> เออ
พี่เจอแล้วของน้องอัน
อืม
ครับ
น้องอันน้องอัน
อันน้องอันครับ
อ่าน้องอัน
ครับ
อ่าน้องอันแน่
แล้วแต่
ครับ
อันแท้ๆอืม
สิเอิ้น
นี่ เบิ่งมื้อนี้มาเบิ่งว่า
หนุ่มครับ
สาวล่องซาน มาแต่งกินอยู่ซบขอน สิมีรสชาติคือกันกับล่องซานบ่ จักหน่อยมาซิมนำกันเด้อ
อย่าหน้าเลยกู
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนใดละแม่ครัว
อย่าหน้าก็
กำลังเกียมเครื่อง
กัดชื่อ
หืม
กำลังเกียม
เกี่ยมเครื่อง
โดย
เครื่องนุ่งหรือเครื่องแกง
เครื่องแกงเจ้า
อ๋อคือว่าเครื่องนุ่ง <laughs> โอ้ย
เกียมมาเกียมเครื่องที่เฮ็ดอ่าแกงไก่กับอ้อออกไก่
ไก่แล้วเนาะ
แม่นอันนี้ตำเครื่องเฮ็ดออกไก่แล้วแล้ว ข้าวเบื่อหัวสีไข่
อ่า อืม
อ่ามักแคนกระเทียมมักเผ็ด
อืม อืม แสดงว่า รอถ่ายอีกประมาณครึ่งชั่วโมงแม่นบ่
สามชั่วโมง
มึงจะไหว หิวข้าวเด้นี่น่ะ
อดเอาอดเอา
อ่าอดเอาเนาะ
เขาอดเขาเงียงฮักสิได้ทอนคำ
อืออือไอ้อ้ายมันกินข้าวเสียงเมียงแล้วมื้อนี้นะ
กินเขากินตัว
<laughs> เอาข้าวเสียงเมียงครับว่าแซ่บเขาว่าข้าวกี่ตัวนี่นะ กองเชียร์ก็นั่งถ่าได้นี่นั่งถ่ากินข้าวได้นี่ก็ดีนะ
ตอนนี้ทานข้าวสุก
หืม
ถ้าข้าวสุกแล้วสิเฮ็ดอ่าออกไก่ก่อน
อ๋อใกล้แล้ว
แล้วสิแกงไก่สุดท้ายแล้วก็ ปรุงลงมาฮูดเลยเป่าหน่อยนึงแล้วก็ฮูด
<laughs> เอาเลยบอกเลยกู อืม อ่ารอถ่ารอถ่าจักหน่อย เขาไหม้หรือเขาเก่าเนี่ยในบ้านนี่
เขาก่อ
วะเขาไหม้เอาท่านได้วะ
แล้วก็ลองเกี่ยวของมึง
วะ อ๋อ
ลูกเฮ็ดคือคืออันนี้คือเมีย
คิดว่าได้กินข้าวใหม่แล้วยังน้อ
อืม
อืม
เกี่ยวหาก็แล้วมืออื่นไปปั้น
แสดงว่าไก่ได้กินนี่เด้นี่
แล้วใกล้ความใกล้ความเป็นจริงเข้ามาแล้ว
หมอลงแล้ว ใกล้ความเป็นจริงแล้วบัดนี้
เขาแบ่งเป็นสองอันสีแกงกับสีอ่อนอันนี้สีอ่อน
อืมสิเอาะก่อนหรือสิแกงก่อน
อ้อ
เอาะก่อนแม่นบ่
โดย
อ่า
เอาไก่ข่าหัวสีไข่ลงไป
อ่าจวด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 
ใส่มะกรูดนิดนึงเอาขี้หู
อืม
ปลาแดกนี่บุยปลาแดกดิ
โอ้ยจะมันถือใจอ้าย
ฮะ
ถือใจอ้าย
คือใจอ้าย
ถือใจอ้ายใส่น้ำปลาใส่ปลาแดกก็บ่ถือใจ
เอาไหมล่ะ
แม่น
โอ้โอดีดีสนะ
อืม
เกือบเนาะ
เพราะว่าอ้ายกินปลาแดก
เอา
เอาไอ้ก็จะได้ชิมน้ำปลา
เอออ่ะใส่ผงวิเศษเพิ่มความอร่อย
นี่แหละของแซ่บ
อ้าวเว้นมันผงซักผ้าวะ
พอแล้ว ไอโจหัน ไอโจหันหลังเขาจะใส่อีก คั่วไก่ให้มันสุกๆมันๆแล้วจะค่อยอ่าเอาน้ำมาเติมใส่ข้าวเบื่อแล้วก็ทอดลงไป
อืมอาจจะเบิ่งเด้อไก่ตัวเมื่อกี้เนี่ยมันหยาบๆนิดนึงเด้
โดย
เห็นใจผู้เฒ่าเลยได้นอนในบ้านเนาะ
เมนูไก่ผู้เฒ่า
เมนูไก่ผู้เฒ่า
อยากทำเองเลยบ่ใช่ยาก
เอาก็ให้มันอ่อนตัว
ใช้เวลาหลายชั่วโมง
แม่นอืมครับบัดมื้อเช้าฮ้อนไปนาเฮาอยู่วะ
อืม
อืม
กำลังเกี่ยวข้าวเนาะ
เกี่ยวแล้วแล้วเกี่ยวมันอัน
ฟาดล่ะ
อืม
อืม
อ๋อรถไปฮอดรถเฮาขับไปฮอดแล้วเนาะ
ฮอด
ฮอดแต่ฝั่งนี้เนาะบ่ได้ข้ามไปฝั่งนั้นเนาะ
เพราะข้ามก็ได้
ข้ามข้ามหน้าตัวนั้นอ้อมไปพุ่นเอา
รอสุกก่อนเนาะ
อืม
ครับครับกันนะ
โอเคนี่มันยาก
มันก็สิได้กินอยู่บ่มื้อนี้เนาะ
กินแท้
อืม
มาเทื่อนี้มีน้องสาวมานำ
อืม
ก็แต่ละมื้อก็สิรอดตายจังซี่ล่ะแต่พอสั้นก็คือสิยากอยู่
เออ
เป็นความโชคดีของเราหรือความโชคร้ายของเราก็บ่ฮู้คือกัน
โชคดีไปสิว่าโชคให้ก็ได้เนาะ
เออเขาบอกว่าเขาได้ปลาทุกครั้งเลยเนี่ยปลาพี่โจไม่ได้เลยเนี่ย
เนาะ เนาะแน่เนาะ เออ
โชคดีของอูโชคให้ของไอโจ
เออ
นั่นแต่ที่แน่ๆนะ
เออ เออ
ถ้าอันไม่เอามาด้วยเนี่ยพี่ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแหละ
เออ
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 พี่ก็จะบอกว่าอันเข้าครัวนะอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยผมก็ไม่เป็นนะเออ
ก็ไม่รู้เห็นแต่ละคลิปว่าอ่ะแหมทำอาหารอะไรเงี้ย
มา
ครับ
น่าจะซึมซับบ้าง
ไม่พี่
อ้าวเหรอ
ทำได้แต่กินไม่ได้
<laughs> ทำได้แต่กินไม่ได้
ครับ
เอาได้ไก่มันหยาบได้เนาะ
ได้เข้าใจ อันนี้เป็นเครื่องที่ตำไว้เนาะมีข้าวเบื่อที่เราตำเมื่อกี้นี่เอือบเอามากรอยน้ำก่อนเนาะ
เอาเลย
ซัน มันสิเป็นก้อนเด้อ
อืม
ต้องผสมกับน้ำซะก่อนหว่า
เอาใส่ก่อน
อ๋อให้มันละลายก่อน
อืม
เจ้าเทบ่เก่งใจอายจักหน่อยเนาะ
ยังไง
อืม อันที่แบบ
เออมันฟงมา
เออต้องยอมลงแค่ในเทหวดจวกโลด
ที่เป็นคนกันเองนี่
อืม
อ่ะ อ่ะวันนี้อ้อมไก่ให้น้ำมันแห้งลงวันนี้
อ๋อเกินว่าอ้อเนาะ
เอาเอามาที่เอา
มันแล้ว
อืม
เดี๋ยวนี้
ให้น้ำมันให้น้ำมันลง
น้ำมันลง
ให้ลงมันจืดๆหน่อยนึง
แม่น
อืม แต่นั่นเนาะ
มันแล้ว
เออ
โอ้เทว่าบ่เคยกิน
แท้
อืม
ส่วนหลายหลักๆก็สิอบอ่า
อ๋อ
อ๋อ
แล้วก็ปิ้ง
ใช่ เออ
แล้วก็ต้ม
อ๋อ
แล้วก็แจ่ว
เออแล้วก็แจ่วอย่าลืมได้แจ่วมีแจ่วด้วยมันนี่นะมีแจ่วด้วย
<laughs> แล้วมีแจ่วต่อพี่อ่ะ
เออแต่ว่าอ้อนี่ยากยากเลย บ่ค่อยได้กินเออแต่เป็นอ้อหลามน่ะแมน
เออ เออ
เอออ้อหลามน่ะแมนเพราะว่า ครอบครัวนี่มัก
อืม
เพราะว่าคนเป็นคนเมืองหลวงเด้
อืมไอ้พาไอ้แน่ไปเฮ็ดเอ้อหลามอยู่อั่นแม่ฮ่องสอนอยู่ประเทศไทย
มันจะกินวิถี
อ่า
เอ้อหลามปลาสะแงะ
เป็นจังได
ปลาสะแงะคือปลางูเป็นปลายักษ์ค่ะนะ
คล้ายๆปลาไหล
อืมอืม
คล้ายๆปลาไหลแต่ว่ามันเป็นตูส้มตัวนี้ละ
อ๋อฮู้แล้วฮู้แล้วลายๆหน่อยนึงบ่
เออเป็นเอ้อหลาม
บ่ลายว่ะ
บ่หลายติ
ไม่มี
นิดนึง
อ่ามีลายหน่อยนึง อืม
เขาที่ว่าเขาคล้ายคล้ายๆพญานาค
<laughs> คล้ายๆพญานาค
ใช่
เป็นประดาบประดาบ
อืม
จังหน่อย สิลองซิมเบิ่งเอาะไก่
ครับ
อ้าวขึ้นโยนใส่แนวนั้น
เอาให้เลย
โอ้ก็ใส่ดีๆตัวจับโยนให้ก็โยนออกบาง แล้วมันเป็นสูตร
มันจังแซ่บ
มันยังแซ่บมันเป็นสูตร น้องสาวเพิ่น
ใส่ตอนอ่ามันมะเขือใส่ตอนน้ำฟด
น้ำฟด
ถ้าน้ำบุฟดละ มันสิเฮ็ดให้สีมะเขือบ่งาม
ๆอ๋อกำลังสิเว้า
อ๋อเอาใส่อันนี้
ปาดฝดบกๆเลย
อืมในมะเขือกับสีสีงามอยู่
แมน อ่าต้องใส่ตอนฮ้อนเนาะ
แม่ฟดๆเดือดๆโอ้พี่จะน้อยก่อนเคี่ยวให้โจบดี
อืม เจ๊
เดี๋ยวจะน้อยเดี๋ยวเคี่ยวรุ่นมาอู้เป็นย้อนเจ้า
นาน
ต้มไก่ให้อายเคี่ยวเหี้ย
นานมันก็สิเป็นซั่นแหละ อืม สิกินเกินว่าเอาะไก่แซ่บๆมันต้อง ใจเย็นๆเนาะ
แม่น ต้องใช้เวลา
ต้องใช้เวลา
อดเอา ก็อดเกาเนียงฮักที่อด
อืม
ฮักที่ให้ทอนคำ
อันใด อ่าถ่ากะถ่านะ แต่ว่าผู้นี้เพิ่น เอาของหวานแล้วนี่นะ
นั่นแล้ว
ฮะ
อ๋อแซ่บครับ
อัน อันเอาของหวานเจ้าบ่น่ะ
มักซีดา มาแล้วครับ
แม่นหยังอันนี้น่ะ
แซ่บมักซีดาฝรั่ง
หมาก อ๋อหมากสีดา
อืม
<laughs> นั่นกรอบเด้อน่ะกบตัวนี้น่ะ
ครับ
โอ้เรามันเข่าแขวเด้อ เออ เบิ่งเบิ่งทานางในครัวนี่ก็พิลึกโอ้ยนอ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 
เพื่อราคาหมด
อืม
อันเนี้ยกินละไอ้โจยังบ่ถึงเดี๋ยวอีกจักน้อย
<laughs> เสียจังได๋ก็เดี๋ยวนี้
นี่
อ๋อก็ยังบ่ทันได้แล้ว
แม่น
ฮะ
เอาออกมาใส่ขี้กระท่านอยู่นี่แทน
อ๋อ
อันนี้เฮาซีแกงเนาะ
สิแกงเลยวะ
แล้ว
อ้าวจัดไปซั่นฮะ โอ้ พอดี
เอาเครื่องใส่เนาะ
เอื้อยในบ้านเพิ่น
หัวสีไข่
ภรรยาในบ้านเพิ่นแนะนำให้
เนี่ย
เปล่าเปล่าขับพี่โจไง
เออ หัวสีไข่
<laughs>
หัวข่าใบขี้หูดมะเขือลงไป
นี่ว่านึกว่าภรรยาทุกอย่างเราภรรยานี่ว่าแค่นะแนะนำนี่ไงเอาเอาไอ้นี่
ใส่เกลือลงไปนะจ๊ะ อ่ะรอท่าให้น้ำข้นแล้วเอากะทิเอาไก่ลง
เอาลงเป็นโตเลยวะ
บอซับแล้ว
<laughs> ฟักแล้ว
ซับแล้วเออฟักแล้ว
เออสั่นแหละบ่มันจังแม่
ขอโทษค่ะเผอิญอยู่ไทยเป็นจำนวนมาก
นั่นนะ
ก็เลยจะติดคำไทยมานิดนึง
<laughs> นั่นมาว่าซั่นใด อ่าแสดงว่าเฮาใกล้จะได้กินแล้วซั่นน่ะนี่เนี่ย
แล้วเกาเกาสู่เป้าเป้าหมายละ
นะ อดใจท่าเดียวเดี๋ยวนึงก็จะได้กินแล้ว
แล้ว
ถ้าบ่แซ่บมื้อนี้แล้วมื้ออื่นกินไหม <laughs> กินข้าวเสียงเมียง
เอาสิ
เมนูที่สองกำลังจะเริ่มขึ้น แต่ว่าตอนนี้หิวข้าวอะ
อดเอาอดเอา
นะหิวข้าว
นี่
โอ้โห บกบกบกเลย
เดียวสวย
อ่า
นี่เมนูที่สองมาแล้วครับเนี่ย
เดี๋ยวสิปรุงใส่นายโจ
นั่น
สิบ่ได้กินทางเข้าไว้ทางป่าบ่ได้
เออสิได้ลมกันใหม่หั้นแหละกันเป็นแนวนั้นก็ดี
เอาไปห้องการนำกันก่อน
เออ อืม <laughs> ยังบ่แล้วเรื่องยังบ่แล้วอ่ะ
น้องนี่เฮ็ดบ่ทึกน้องนี่นะ
เออ ยังบ่แล้วเนาะเรื่องนี้เนาะ
ใส่เครื่องส้มเข้าไปพร้อมกันเลย
เราจะซ้อม
ใบมะขามเนาะ
อ
แล้วก็มีมักเล่
อืม
๋อต้มไก่ใส่ใบมะขามอ่อน
น มันแล้วใส่แต่มี
คักบ่บัดนี้
มีมักเล่นเรือมาแต่รถ
แน่
อ่า
อืม
อ่ะ
ต้องให้มันแซ่บๆเด้อบึด
รอ แล้วแซ่บแน่นอน
อืม ไก่ไก่นี่อ่อนหรือแก่ในบ้าน
ไก่แก่นะ
โอ้โตบาดนี่ต้องหาแนวใส่ให้มันอ่อน
มะฮุ่งว่ะ
เออมีบ่มันมีฮงบ่
มันมีนะ
แบบนี้นะ
โอ้โหมีมะเขียบมีบ่ใบมะเขียบ
เทียบมันมีแบบ
โยกแง่นะนี้
มีบ่ใบมะเขียบตอนนี้
เดี๋ยวไม่มีเทียบ
ใบมะฮุงมีบ่
มี
เอาใบมะฮุงมา เออ เอาใบมะฮุงใส่แล้วมันจังสิอ่อนกันนะมันบ่อ่อนได
อืม ได้นะ
บ่แม่นหยังดอกมันสิบ่ได้กินจักเทื่อ
แล้ว
เออ
อืม
เอาใบอ่อนใบแก่
เอาใบอ่อนก็ได้ใบแก่ก็ได้อย่าให้มันแก่หลายได้ล่ะถือมาเด้อ
แม่
เห็นในบ้าน
ได้
ก็ได้หลายเทื่อที่มาก็สิบินเดี่ยวตลอดแล้วมาหาทั้งหน้าแต่ว่าโชคดีคือเว้าเมื่อกี้นั่นแหละ มีน้องสาวมานำมันก็สิไคแน่หน่อยหนึง
นี่
อืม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 
อันนี้เราก็ซีมาปรุงเนาะโดยใส่น้ำปลาหน่อยนึง ผงพิเศษเพิ่มความอร่อย
โอ้โห
อ่ะ
หมดล้นเงินหูไปแน่
ผมเป็นบอก
กะสิแม่นแนวนั้นแล้ว อืม
โอ้ต้องแซ่บเลยนี่
แซ่บคักๆเนาะ
เด้อซิวเนอร์
ร้านเช้าก็ทากินอยู่นี่
มีคนล้ออูเต็มเลยนะ
โอ้
เป็นไง
รู้สึกว่าขมใบมากอัน
จะใส่หลายโพดที่บ่
เอา เอามาค่อยๆเขาก็ใส่
แน่ เออ มันก็จะ
โอ้
อืดๆนิดนึงแล้วเออเอาออกก่อน
ก็เนาะ
มันสิเปื่อยใส่ เปื่อยใส่หลาย
เออคุ้มก็เบอร์ของผมซื้อลาย
เนาะ จากแกงส้มกัน
แกงส้มแกง
แกงขมแล้วเอาต้มขมแล้วเอา
อ่ะอันนี้ใส่หอม
อืม
หอมเทียมมาเมื่อกี้นี่คุกใส่
หอม นั่นแหละ อืม
Mission complete แต่วันนี้มาอย่างอย่างอย่างนั้นเฮามาเนี่ย
ยังไงกัน
ในอ้อเฮาได้ลืมป่าวะ
อืมเอาใส่อ้อยพืชอยู่น้ำพ่อมเหรอ
เอาหอมใส่อ้อ
อืม
นี่พี่แน่อยู่นี่
อืมอืม
มามามา
เต็มที่ไป
แจ๊แจ่วหมกเพชรคนเฮาเบิดหรือว่าหมกหมูเศร้านี่
มะเขืออยู่ในรถกูเลยมะเขือพ่นอันนั้นน่ะ เดี๋ยวเอามะเขืออันนี้ตำมือก็ได้
อืมเสร็จแล้ว
เอาไปแล้วเอาแต่ผู้ว่าเลยแล้วได้สิแซ่บเลยเอ็ด
เอาเอาเอาแมวหิวเข้าเอา
ต้ม
ตาย
ต้มไก่สูตรผู้น้อยก็เคยกินแล้ว
นั่นแล้ว
ต้มไก่สูตรอาคาก็ได้กินแล้ว แล้วก็ต้มไก่สูตรเตรียงก็ได้กิน
อืม
ยางสู้อีกอย่างไป
แต่ว่ามื้อนี้ต้มไก่สูตรล่องซานสิได้กินมื้อนี้แหละวันนี้นะ
ลองเบิ้งเนาะ
ลองเบิ่ง
ว่าที่ลาบหรือที่จื้อ
ว่าสิลาจริง
ทั้งลาบทั้งจื้อ ทั้งสองอย่าง
ๆจะมีแผนสองไหนมันเฮ็ดอ้อไว้อีกไหนอ่าถ้าต้มไก่บ่คักก็มีอ้อให้กิน อืม ต่อไปเป็นแจ่วบัดนี้
แล้ว ปรุงบกหม้อไป
แล้วเอื้อยข่อยเพิ่นเตรียมพระโตกใส่ได้ แจ่วมันเหลือกินเด้อ
กินข้าวกัน อ่ะเจียวนี่เด้ออ่ะไอโจ้พอแล้วเด้อวันนี้
พอแล้วเด้อมัน
เออ
พอแล้ว
พี่โจกินเลยเนี่ยของพี่โจคนเดียวเลยเนี่ยคนเดียวกินแกงไก่พี่โจ
แจกไอ้มันกินแก้วอย่างเดียวเนี่ย
เอาให้อิ่มก่อน
มันบอกพอแล้วเด้อมันว่ะ ไอ้กินแก้วอย่างเดียวนี่ว่ะ ว่าที่บ่
เอา
ต้ม ต้มไก่ก็เฮ็ดมาแล้ว
เข้าน้องนี่ฮักแพงกันให้กินเจียวได้ค่ะบ่ฮักแพงก็กินไก่
แม่นว่า
ที่ฮักแพงหรือบ่ฮักแพง
สั่งอ้ายก็ได้ขนาดน้อย บ่ฮักอ้ายมันหลายก็ได้ อืม อืม
ไอ้เนี่ย
เอามา นี่เอาไปดู
อืมโอ้แซ่บเว้ย
นี่พี่โจตักแล้วครับนี่
มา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 
เบิ่งนะ
เด้อ ตักแล้วตักแล้วตักแล้ว มาขอมาเฮา
เมนูหนังอูคำมาได้ความหวังของหมู่บ้านอูคำ
บ้านเธอไม่ได้กินแล้วข้าวเจ้านะ
ไม่มีเจ้านี่คือพวกเราไม่ได้กินข้าว
อืม
เจ้ามาถูกทางแล้ว
สองสามมื้อไปเที่ยว
ขวัญใจของประชาชน
เจ้า
ตอนยามหิวข้าว
อืมมันมีอะไรเมื่อเจ้าก็โอ้เอา
โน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 
จับหมูจับหมู นั่นแหละ
โอเคเซา
โอ้ เดี๋ยวหันให้แล้วจุ่มจะไม้อันจุ่มจะไม้อัน
อืม มื้อนี้เฮาห้ามแยกวงเด้อ มากินวงเดียวกันเบิด
กินนมเดียวกัน
อืมกินวงกันเด้อวงเดียวกันเด้อ
เอาเลยบอกเอาลูกนะ
น้องมายามแหละ
ฮะ
เอาเลยบอกเอาลูกนะ
น้องมายามต้องกินนำกันเบิดเด้
เอาลงก่อนว่ะเออน้องลืม
ห้ามว่าแยกวงเด้
โปเลยพอโดยฮอน
เอาลูกเลยเนาะ
อืม
โอ้
โอ้โหมือ
ว้าโท
โอ้
เยอะ
มือเรา
สาวสองเข้าหน้าดิ
ไม่ร้อนเลยนะ
เออมันหนากว่าหนังสร้างอีก
บอกพี่จวนอัน
แม่ตักเอาเลยตักให้แม่เท่าเลย
เอาอาหารหน่อยหนึ่ง
แม่เอาอ้อเนาะ
โอ้ยเอาเอาเอา
ฮะไว้ไว้
มันต้องแซ่บคักๆเลยมื้อนี้นะ
ไป ไปรถไปรถ
โอ้ดูได้กินมากเว้ยเนี่ย
อ่า
เบิ้งเลย
ต้องแซ่บคักๆน้องสาวข่อยครัวกินมื้อนี้
แม่ตุ้ย แม่กุ้ยอะไร
อืม
ฝีมือน้องอุคำนางเอกของเราก่อนนะครับว่าผ่านไหม
อ่าชิมดิ
พี่โจอัญเชิญครับ
อัญเชิญเลยใช่ไหม
อัญเชิญครับ
อ่
อัญเชิญ
ทดสอบ
าทดสอบ
ครับ
จะให้ผมชิมอะไรก่อน
อ่าอ๋อครับอ๋ออ๋อ
อ๋อ อ๋อนี่เขาต้องซดกินหรือว่าจ้ำกิน
จำกินก็ได้
จ้ำกินเป็นบ่
แม่
เอาเลยครับ
มักเห็นไอ้โจมักน้ำก็เลยเห็ดน้ำเอาไหลเนี่ย
แสดง
เอาเลยพี่
แสดงแสดงว่ามัน
ไหนช้อนยัง
ย่านอ้ายมันกินหลายมันจ้ำเอา
เออเอา
โอ้ยยิบยิบมันมัน
สุดเลย
ฮ้อนแหงเลย
ฮ้อน
ช้อนแห้งอ่ะเดี๋ยวพี่โจ ผมชิมน้ำพอนะครับ
อืม รสชาติแปลกๆดีเว้ย
อ้าว
อุคำเจ้าเสียชื่อปกติของกินของอร่อยมาเขาบอกรสชาติแปลก
บ่ หมายความว่าแปลกสำหรับอ้าย
ๆอ๋อ
อืม
อ้ายบ่อ้ายบ่ได้กินอันนี้มาโดนแล้วนะ
คล้ายๆคล้ายแกงเขียวหวาน
ฮะ
คล้ายๆแกงเขียวหวานบ้านผมครับ
จริงเหรอ
จริงครับพี่
อ้าวเสื้อเขาเบื่อแล้ว
อ๋อคุณคุณอ่ะ ผมคล้ายๆแกงเขียวหวานที่เขาใส่ขนมจีน
อ๋อ
พี่โจลองซิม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 ต้มส้มครับพี่
คล้ายๆกับอัน อ้อหลาน
หรอเออก็คล้าย
แม่น
อืม
อยู่ใส่ข้าวเบือนะ
มา เบิ่งไป
ก็ต้มส้มก็ นะ
เออมีใบนะ
ก็ส้มนิดๆก็เลยใช้ชื่อว่าต้มส้ม
แม่น
ได้อยู่ กินแจ่วกินข้าวไม่
มันอยากขมๆหน่อยหนึ่งเลย
มีใบมะ
ใบมะกอ
ใบมะกอกที่เขาใส่
อืม บ่แม่นใบบุ้งหุ้ง
เออเออ
เออ
โอ้ขอโทษเขาอยู่ไทยเป็นจำนวนมาก
เดี๋ยว แต่อร่อยโดยรวม
อืม โอ้นี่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  มันบอกผู้ใหญ่นี่กินตับ
เอาอันนี้
นั่นแล้วเอาเลย
มันจะแซ่บหรือบ่แซ่บก็อยู่ตรงหม้องนี้แหละ
อืม
อืม
ผู้ใหญ่กินตับ
พ่อนั่งเลยพ่อ
แต่ว่าแต่ว่า
พ่อพ่อ
นั่งเลยนั่งเลยพ่อ
แต่ว่าบ่แม่นแจ่วตับเด้อมื้อนี้เด้อ
เออเอา
อืม
พ่อเชิญมาเชิญเลย
อืม
เอาเลยครับ
ครับ
ครับมา
เห็นบ่
แซ
นะเดี๋ยว่
บน้องสาวเฮ็ดให้กินนั่นนะ
มา
อื ม
เดี๋ยวเดี๋ยวจะตั้งวงกินข้าวกันนะครับจะมี
ใช่
อืม
ผู้ใหญ่บ้านแล้วก็อ่าคนในนี้ครับเป็นชาวฟองนะครับนะขอบคุณพี่โจมากนะครับที่พามาไม่งั้นไม่ได้นอนนะ
แม่
ยินดีครับยินดียินดีครับ
นี่อ้าวโอเค
เมเต็กอัน
ก็ถือว่าเป็น
เออ
อาหาร มื้อที่สี่
อ้าว
ครับสำหรับ น้องอู่ก็ทำทำทานนะครับ
อ่า
ถือว่าอร่อยนะครับอร่อยแซ
ไม่ทำก็ต้องทำ
มันอันแล้วเด้อ
่บๆ
โอเค อ่าโอเคไม่ทำก็ต้องทำไปมากินข้าว
กินข้าวน้ำกันเด้ออย่าลืมติดตามชมคลิปต่อไปเด้อ กินก่อน
นี่ไอ้ไม่อย่างนี้
หนูพ่อ
โอ้
มามามาแต่ละเอื้อยไปใส่ละ
โอ้แซ่บแซ่บกินมากิน
เอื้อยไปใส่ละ
แล้วเข้ามา เข้ามาไทย
นี่
แต่มันไห่แล้วมันกินตับไก่อุตส่าห์คั่วอยู่
เดี๋ยวค่อยมื้อหน้าค่อยบ่เฮอค่อยบ่เฮอกินละ
ก็ถือว่าเป็นการศึกษา
กินแล้ว
วัฒนธรรมและก็ประเพณีของบรรดาเผ่านะครับ โดยเฉพาะบ้านศพขอนก็ถือว่าเป็นอีกบ้านหนึ่งที่น่าสนใจในเรื่องของประเพณีโดยเฉพาะการทำมาหากินเลี้ยงชีพของชาวบ้าน
แซ่บเนาะ
ในการเดินทางมาครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรก ของน้องอูแล้วก็ของอันแน่ออนทัวร์นะครับ
มันคล้ายๆกับของหลามนะ
ก็อย่าลืมติดตามชม
กินพูดนะ
พวกเราในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้
เอากินพูดที่โตแล้วมา
สวัสดีครับ
เออ